ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่สามสิบเอ็ด จากตอนที่แล้ว บุรุษผู้เป็นตัวแทนของชาวปาจีนยวมัชคาม ได้เดินทางเข้าเฝ้าพระราชาด้วยความองอาจ เข้าไปคุกเข่าภายในท้องพระโรงต่อเบื้องพระพักตร์ กราบทูลชี้แจงต่อท้าวเธอ เรื่องการฟั่นเชือกทราย ท้าวเธอทรงแปลกพระทัยว่า ทำไมถึงเสร็จไวนัก จึงตรัสถามว่า เชือกทรายที่เราสั่งให้พวกท่านฟั่นมานั้นน่ะ สำเร็จแล้วหรือ บุรุษนั้นจึงกราบทูลว่า ขณะนี้น่ะกำลังฟั่นอยู่แต่ยังไม่เสร็จ เพราะมีเหตุขัดข้องคือ พระองค์ไม่ได้รับสั่งให้ชัดลงไปว่า เชือกสายนั้นน่ะ จะให้ฟั่นกี่เกลียวเส้นใหญ่ขนาดไหน ความยาวเท่าไหร่ ข้าพระองค์มาขอพระราชทานเชือกทรายเก่า เพื่อนำไปเป็นแบบสักคืบหนึ่งเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาได้ทรงสดับดังนั้นจึงตรัสไปตามเป็นจริงว่า ในวังของเราน่ะ ไม่เคยมีเชือกทราย เราจะหาเชือกทรายมาให้เจ้าดูเป็นตัวอย่างได้อย่างไรกัน ชายผู้นั้นจึงกราบทูลว่า เมื่อพระองค์ไม่อาจหาเชือกทรายมาเป็นตัวอย่างได้ แล้วชาวปาจีนยวมัจจคาม จะฟั่นเชือกทรายมาถวายได้อย่างไรเล่า ท้าวเธอจึงรับสั่งถามว่า ใครน่ะเป็นผู้คิดการย้อนปัญหานี้ แล้วส่งเจ้ามาน่ะ ครั้นทรงทราบว่า เป็นมโหสถบัณฑิต ก็ทรงพอพระทัย ได้พระราชทานรางวัลให้เขาตามสมควร จากนั้นจึงได้หารือกับท่านเสนกะว่า จะทรงรับมโหสถเข้ามาสู่ราชสำนัก แต่ก็ถูกอาจารย์เสนกะทูลยับยั้งไว้เช่นเคย เมื่อผ่านพ้นปริศนาเรื่องเชือกสายไปได้ไม่นานนัก พระเจ้าวิเทหราช ผู้ทรงมีพระหฤทัยฝักใฝ่ อยากจะได้มโหสถบัณฑิต เข้ามาเป็นมหาบัณฑิตใกล้ชิด อยู่มิเว้นวาย ก็ทรงคิดหาอุบาย ที่จะทดลองปัญญาของมโหสถ ขึ้นมาได้อีก เมื่อผูกปัญหาขึ้นจนรัดกุมดีแล้ว จึงมีรับสั่งให้พวกราชบุรุษเข้าเฝ้า เพื่อนำพระบรมราชโองการ ไปแจ้งให้ชาวบ้านปาจีนยวมัชคามทราบอีกครั้ง เมื่อได้รับราชบัญชาแล้ว พวกราชบุรุษชุดเดิม ก็ได้ไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านปาจีนยวมัชคามทราบว่า เจ้าเหนือหัวมีพระราชประสงค์จะทรงเล่นน้ำในสระ ดังนั้น ขอให้ชาวบ้านปาจีนยวมัชคาม จงส่งสระโบกขรณีอันดารดาษด้วยบัวเบญจพรรณ มาถวายพระองค์ โดยให้นำมาไว้ในพระราชวัง ภายในชั่วเวลาเจ็ดวัน หากไม่อาจส่งมาได้ จะต้องถูกปรับสินไหมพันกหาปณะ ชาวบ้านปาจีนยวมัชคาม เมื่อได้ยินพระราชโองการดังนั้นแล้ว ต่างก็พากันเดือดเนื้อร้อนใจเช่นทุกครั้ง หลายคนบ่นงึมงำด้วยความเบื่อระอาว่า ปัญหาน่ะมีมาซะเรื่อยเลย แต่ละอย่างชวนให้ปวดเศียรเวียนเกล้าทั้งนั้น ข้าละไม่เข้าใจจริงๆเลย ว่าพระองค์ทรงส่งปัญหาที่โหดหินถึงปานนี้น่ะ มากลั่นแกล้งพวกเราทำไมกัน เห็นทีว่าพระองค์คงไม่ทรงโปรดชาวเราหรือไร ถึงได้ทรงมีอคติเช่นนั้น ชายหนุ่มบ่นพึมพำอย่างไม่สบอารมณ์ จริงๆแล้วนี่ข้าก็ไม่อยากจะคิดเหมือนอย่างที่เจ้าว่าหรอก แต่จะทำอย่างไรได้ ไม่ว่าใครก็คงอดคิดเช่นนั้นไม่ได้ เพราะพระองค์ก็ทรงทราบอยู่เต็มพระราชหฤทัยว่า คงไม่มีใครหรอก ที่จะสามารถส่งสระโบกขรณีไปถวายได้ มีอย่างที่ไหนล่ะ สระโบกขรณีเคลื่อนที่ได้ แค่คิดก็บ้าแล้ว ชายอีกคนกล่าวเสริมอย่างมีเหตุผล เงินหนึ่งพันกหาปณะก็ใช่น้อยซะเมื่อไหร่ คราวนี้แย่แน่พวกเรา ชายหนุ่มขี้บ่นคนเดิม ยังพูดไม่หยุด ลำดับนั้นท่านผู้เฒ่าจึงกล่าวขึ้นบ้างว่า พวกเจ้าเนี่ย เงียบๆกันบ้างเถอะ เรื่องแค่นี้ทำไมถึงต้องพูดไปให้มากความด้วย ปัญหามีก็ช่วยแก้กันไปเท่านั้นเอง ชายหนุ่ม ถูกผู้เฒ่าขัดเช่นนั้น จึงแกล้งย้อนถามกลับบ้างว่า อ้าว ท่านผู้เฒ่าพูดอย่างนี้ ก็หมายความว่าท่านรู้วิธีเคลื่อนย้ายสระโบกขรณีแล้วล่ะสิ ไหนท่านช่วยตอบพวกเราที ว่าจะมีอุบายส่งสระโบกขรณี ไปถวายเจ้าเหนือหัวอย่างไร เรื่องที่ว่าจะเอาสระโบกขรณีไปถวายอย่างไรนั้นน่ะข้าไม่รู้หรอก ข้ารู้แต่ว่า ชาวบ้านปาจีนยวมัจจคามน่ะ ไม่เคยสิ้นไร้ผู้มีปัญญา ก็พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือว่า พวกเราน่ะ ยังมีพ่อมโหสถอยู่ทั้งคนน่ะ ข้าว่าเรื่องนี้น่ะ พ่อมโหสถต้องช่วยได้อย่างแน่นอน ผู้เฒ่ากล่าวแก้ แต่ถึงอย่างไรชายหนุ่มก็ยังทักท้วงต่อไปว่า ข้าก็หวังให้เป็นเช่นนั้น แต่เอ๊ยยังไงข้าก็ยังสงสัยอยู่ดีว่า พ่อมโหสถน่ะ ถึงจะมีปัญญาล้ำเลิศแค่ไหน ถึงอย่างไรก็ยังเป็นเพียงมนุษย์เดินดิน หาใช่ผู้มีฤทธิ์ที่จะสามารถเคลื่อนย้ายสระโบกขรณีไปได้หรอก ผู้เฒ่าท่าทางเบื่อชายหนุ่มนั่นเต็มที จึงพูดทิ้งท้ายให้คิดว่า ที่เจ้ากล่าวมามันก็ถูก แต่อย่าลืมสิว่า นี่นะไม่ใช่ครั้งแรกที่พระองค์ทรงมีพระราชโองการให้พวกเรา ทำในสิ่งที่เหลือวิสัย ก็อย่างเชือกสายเมื่อครั้งก่อนอย่างไรก็เล่า เพียงเท่านี้นะ พ่อมโหสถก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วมิใช่หรือ คราวนี้ชายหนุ่มหมดข้อสงสัย ในที่สุดจึงต้องยอมรับแต่โดยดีและพูดขึ้นว่า ก็จริงของท่าน ถ้าอย่างนั้นน่ะ พวกเราอย่ามัวชักช้าอยู่เลย รีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้ท่านมโหสถทราบกันเถอะ ต่อจากนั้น ชาวบ้านที่ชุมนุมกันอยู่ในที่นั้น จึงนำความนั้นไปแจ้งแก่มโหสถ ถึงเรือนของสิริวัฒกะเศรษฐีเหมือนเช่นทุกครั้ง ครั้นมโหสถได้ฟังที่มาของปัญหานั้นจบลง เพียงครู่เดียวเท่านั้น อุบายที่จะใช้แก้ปัญหาดังกล่าว ก็ปรากฏชัดขึ้นมาในใจ เหมือนเห็นฝูงปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำใส การที่มโหสถบัณฑิตมีปัญญามาก มองเห็นวิธีแก้ปัญหาได้อย่างว่องไวเช่นนี้ เพราะท่านได้สั่งสมปัญญาบารมีข้ามภพข้ามชาติมา เป็นเวลาถึงสี่อสงไขย จะเต็มแสนกัปในกัปนี้แล้ว ดังนั้น ภูมิปัญญาจึงมากมาย สูงกว่าคนธรรมดาทั่วไป เป็นปัญญาที่เหล่าบัณฑิตเรียกว่า สัจชาติปัญญา คือมีปัญญาติดตัวมาตั้งแต่เกิด สามารถหาทางออกได้ในทุกปัญหา ตรงข้ามกับคนเขลาเบาปัญญาที่เรียกว่า คนพาล พวกเขามองเห็นแต่ปัญหา สามารถสร้างปัญหาขึ้นมาได้ในทุกเรื่อง เราท่านทั้งหลาย แม้มีปัญญาไม่เทียบเท่ามโหสถ ก็ควรหมั่นศึกษาสั่งสมเรื่อยไป จากการอ่าน การฟัง การสังเกตสิ่งรอบข้าง คิดพิจารณา และจดจำทำบันทึก ไม่ช้า ปัญญาก็ค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นมาตามลำดับ ส่วนมโหสถ ครั้นมองเห็นทางออกชัดเจนแล้ว จึงหันมากล่าวกับบิดาว่า ท่านพ่อครับ ผมอยากจะได้พวกผู้ชายที่ร่างกายกำยำล่ำสัน พูดจาคล่องแคล่ว และกล้าหาญ พอที่จะเป็นตัวแทน กราบทูลแด่พระราชา สักห้าหกคนครับ ส่วนว่า เมื่อมโหสถได้พวกผู้ชายแข็งแรงมาตามที่ต้องการแล้ว จะมีอุบายอย่างไรต่ออีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป